สวยมากผู้ชายให้หัวกระไดไม่เคยแห้ง <laughs> จุ่มปั้นตากอย่างเดียว สวัสดีค่ะทุกคนนี่เคยเจอเหมือนกันปะผู้ชายที่ภายนอกอะคือน่ากินอยากยกบ้านและหนี้สิน <laughs> ที่ดินอะเอาไว้อยู่ด้วยกันสินสอดน่ะเหรอ <laughs> รวยแล้วไม่ง้อผู้ชายไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมาให้กูมีแล้วขออยู่แบบสบายใจไปจนนิพพานได้ไหมขอไม่มีเรื่องปวดหัวขอเหอะแล้วก็เรื่องหน้าตานะข้ามไปก่อนพ่อแม่สอนไม่สอนน่ะดูกันที่นิสัยถ้าเจอผู้ชายดีนะเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดทะลึ่งเจอผู้ชายเลวนี่สิโอ๊ยประหนึ่งตกนรกทั้งเป็นกูรับไม่ได้อย่าคิดว่าเราดูไม่ออกนะคะไม่ได้โง่นะคะสมัยนี้ไปดูกันเลยผู้ชายที่แสนดีให้สมกับคำว่าหลัวกับผู้ชายที่มันชั่วๆที่หวังจะฟันอ่ะมันเป็นยังไง
เออ
แม่พาผู้ชายมาบ้านเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ทำไม
โตแล้วแลดได้โตแล้วแลดได้
อุ้ยไข่แรดไม่มีเหรอ
แม่ครับ สวัสดีครับ
ดีจ้า
ผมซื้อน้ำยาเนกประสงค์มาฝากแม่ครับ
ขอบคุณมากนะลูกนะ
วันนี้ใช้ดีมากเลยนะครับ ทั้งล้างจานได้ล้างห้องน้ำล้างอะไรก็ได้หมดเลยครับ
และขอบคุณนะที่เอามาฝากแม่ดีแล้วนะ
นี่หลับตาพูดอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยวันนี้ไม่ค่อยร้อนเนอะ
อากาศดีนะ
ใช่
นี่ถ่ายรูปกันดีกว่า
ลงไอจีเลยเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เขาคบบีอยู่นี่ นี่ยืนตรงนี้ก่อน เอามือมา
ทำไมอ่ะ
หันหลังไป 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค
เออน่ะ
ดูนี่ดิ
หูยอ้วนมากเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เห็นอ้วนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลด
จริงเหรอ เธอถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน
ทำอะไรอ่ะ
ลงรูปไง
เฮ้ย ลงทำไม ไม่ต้องลง
ไม่
จะไปอวดใคร ไม่ต้องอวดใครหรอก ไม่ต้องลงหรอก เราไม่ต้องแท็กมาด้วย
ทำไมอ่ะนี่คบกันมาตั้ง3 ปีพี่ไวไม่เคยลงรูปคู่ได้เลยอ่ะไม่เคยรับแท็กด้วยไม่เคยบอกให้รู้ว่าได้เป็นแฟนพี่ไว้ด้วยเป็นไรมากปะ โอ้โหตรงเวลาเป๊ะไม่ให้กูเลทเลยไม่ให้กูเลทเลยหรอ
ฮัลโหลหมูอ้วนตื่นหรือยัง
ตื่นแล้ว
เร็วๆรีบๆตื่นเลย สายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเรียนสายหรอก
ขอบคุณที่รักนะ มึงเดี๋ยวนี้พี่ไว้โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบเว้ยเข้ามาจีบกูอย่างเงี้ยคืออะไรวะคือไม่ชัดเจนเลยกูไม่ชอบเลยอะชาติที่แล้วมันเกิดในถ้ำเหรอมืดมนเจียงอนาคตอะเอาไงอะไม่ชัดเจนสักทีอะจะคบไม่คบหรืออะไรไงอะ
โอ้ยหมูน้อยเป็นไงบ้างคะนี่เขาซื้อของมาฝากเต็มเลย
ซื้อมาทำไมเยอะแยะอะ
วันนี้อยู่กับเขาได้ปะ
ไม่เอามันดูไม่ดี
ไม่แป๊บเดียวพ่อแม่ไม่กลับมาหรอกพ่อแม่ไม่กลับมาหรอก
แล้วทำไมไม่มาเร็วๆอ่ะทำไมต้องมาเล่นกับแป๊บเดียวตอนเนี้ยตอนโทรไปทำไมไม่รับไลน์ไปทำไมไม่ตอบอ่ะ
ก็มัวแต่ซื้อของให้หมูน้อยอยู่ไงคะไปเร็วไปเดี๋ยวเขาไปรอบนห้องนะคะ
ไม่ค่อยมีพิรุธเลยอ่ะดูออกเลยนะคะอย่างเงี้ยคือหวังอะไรไม่ได้แอมกูหรอกของเนี่ยซื้อมาเหอะ <laughs> ไม่ขัดศรัทธาไม่ขัดศรัทธา คำว่ารักกับพูดเก่งแต่ถ้าคนมันเจ๋งจริงอ่ะมันไม่แค่พูดกันนะจ๊ะ ลำไยอ่ะเอาจริงนะเบื่องานมากเลยมันต้องให้ใส่ส้นสูงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยนะเว้ยอยู่บ้านเนี่ยก็ทำแต่งานปวดจะหมอเนี่ยนะกล้ามเนื้อนะตั้งแต่หัวจนตูดนะคือแบบปวดมากเลยยังจะให้ใส่ส้นสูงอีกอ่ะ
เอางี้มา นี่เดี๋ยวเขาใส่ให้ดีกว่า รู้ไหมว่าส้นสูงอ่ะมันก็ต้องเหมาะกับผู้หญิง และบีก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักไงคะ
มันเหนื่อยอ่ะเมื่อยนะมันไม่สบายเหมือนใส่ผ้าใบอ่ะ
อ้าวก็เวลามันไปออกงานน่ะจะได้ดูสูงกว่าคนอื่นไงคะ
ก็เขาก็สูงอยู่แล้วอ่ะแต่เขาสูงแล้วเขายิ่งสวยใช่ปะ
ใช่ไปเร็วไปเดี๋ยวเขาขับรถไปส่ง
นี่ค่อยมั่นใจหน่อย นุ่มเด้งเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ไว้เฮ้ยรู้ป่ะไอตัว Foreo Luna Mini 2 ที่ไว้ซื้อให้ได้อ่ะใช้โคตรดีเลยนะเนี่ยดูดิ
มันคือ อ๋อเขาจำได้แล้วที่เขาซื้อให้ตัวเองไง
แล้วรู้ว่าเขาหน้าเด็กขึ้นไหม
หน้าเยะอ๋อหน้าเด็กค่ะหน้าเด็กหน้าเด็ก
อ๋อ เกือบแล้วละเนี่ยไม่เอาสุภาพหน่อยด
แล้วเป็นไงบ้างคะมันใช้ดีหรอ
ี ใช่ใช้ดีมากเลยรู้ป่ะเวลาแต่ก่อนเนี่ยได้ล้างเครื่องสำอางใช่ไหมแล้วก็ใช้แค่มือถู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 ซึ่งไม่รู้มันสะอาดหรือเปล่าแต่เนี้ยมากระตุ้นสิ่งสกปรกใต้ผิวหนังแล้วเว้ยมันทำให้แบบเราล้างหน้าได้ล้ำลึกยิ่งขึ้นแล้วทำให้หน้าเราเนียนอย่างเงี้ยเด้งอย่างเงี้ยใสอย่างเงี้ยแล้วก็ดู healthy ขึ้นด้วยเหมือนได้ดีท็อกหน้าเลยอะ
ก็ดีแล้วไงคะที่ได้ชอบ
พี่ไว้เดี๋ยวเนี่ยรู้ป่ะแล้วเวลาเราล้างอ่ะได้เพลินมากเลยเว้ยแบบกระตุ้นอะไรเงี้ยเหมือนได้นวดหน้าไปด้วยที่สำคัญนะเวลาล้างอ่ะรู้สึกว่ามันขจัดคราบสิ่งสกปรกและความมันอะไรเงี้ยได้ดีกว่าเอามือล้างปกติมาก
มันสั่นใช่ไหม
มันสั่นค่ะ
ไม่เพราะก่อนหน้านี้พี่อ่ะเป็นสิวอุดตันเยอะมากเลยแล้วพอใช้เครื่องเนี้ยมันหายพี่ก็เลยซื้อมาให้ได้ลองใช้ไงคะ
อุ้ยน่ารักน่ารักรักรักอ่ะ
เออ ถ้างั้นคืนนี้พี่ขอนอนค้างกันได้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเนียนนะมึงอ่ะ
ฮะว่าไงนะคะ
หน้าเนียนเนอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่หน้าพี่ก็เนียนเลยอ่ะช่วงเนี้ย
เครื่องนี้ใช้แล้วดีดีเบาด้วยเห็นไหมพี่ไว้พกไปเที่ยวง่ายเลยตอนแรกว่าจะชาร์จหลังใช้ใช่ป่ะพออ่านคู่มือเขาบอกว่าชาร์จครั้งเดียวอยู่ได้ถึง5 เดือนเลยนะ
โหใช้ได้ตั้ง5 เดือนเลยเหรอพี่นึกว่าต้องใช้ชาร์จทุกวันนะ
ใช่ ไม่ต้อง
เหมือนความรักที่พี่มีให้กับด้ายเลย
เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยเป็นไรมากปะเนี่ยฮะกูทนมานานละกูทนมานานละหนีมากเหรอฮะหนีมากเหรอนี่มึงอยากหาคนไม่เป็นคู่ชีวิตหรือว่าจองสิทธิ์ไว้เยลูกเดียวบอกมาเลยจะเอายังไงผู้ชายแบบเนี้ยอย่าคิดว่าผู้หญิงฉลาดฉลาดสวยๆแบบกูดูไม่ออกนะพ่อแม่เนี่ยเขาเลี้ยงมาดีๆจะให้ผู้ชายเยฟรีหมดยุคแล้วเว้ยผู้ชายทรงนี้นะผู้หญิงคูๆเขาไม่ให้มึงอยู่ในชีวิตเขาหรอกออกไปเลยนะไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกลำใหญ่รำคาญมากด้วยหนีมากเหรอเนี่ยฮะเป็นไรไปโดนตัวไหนมาแล้วไอ้ลูน่ามินิทัวร์ไม่ต้องเอาไปนะไม่คืนไม่คืนแล้วแบรนด์เนมที่ซื้อให้ไม่ต้องมาทวงไม่ต้องเอากูไปโพลนาปวกที่อื่นด้วยว่ากูเป็นยังไงอะไรยังไงอะรำคาญไปเลยนะ
ใจเย็น
ห่วย เขาดูออกนะมึงมีพิรุธ
Burning the bridge that keeps us.